นู่นนู่นนู่นไปบ้านผีสิงแล้วนะ
จับเจ้าหญิง
มาได้มาจับ
เจ้าชายมาทอ
มัน จะยศจับแม่มด
จับแม่มด
มาดูจะดู
จับ
จับดิ้งดูมาทำด้วยเดียวจับแม่เนี่ยมาเล่นเดียว จับแม่รำมาเบายิงตุก
เว้ยเก็บจมูกหน่อยเก็บรูจมูกหน่อย
แล้วคนนี้ร้องเป็นไหมคะ
มาคนที่สอง
อันนั้นเราไม่เป็นคนนี้เราไม่
คนที่สอง
ลูกคนที่หนึ่งของแม่มา
เป็น
ไปโชว์เร็ว
ได้อ่ะสูกินสวย ตัวได้เทนะ
ไหนพี่เนยอยากฟังพี่เนยอยากฟังบ้านผีสิงไปโชว์ให้พี่เนย
ตัวที่ได้เทที่ได้เทที่ได้เท
เทเอาเดี๋ยวเราเทถาดนี้ดีกว่าลูก
ได้ไหม
อันนี้นี่
ถาดเดิมถาดเดิม
บ้านผีสิงโอ้ดูกับดูพี่เนย
เอีย
อ๋อเยี่ยมแต่ไม่ตัวซี่ค่ะ ซี่ซี่ เสียงไม่แต่ปอตี้นี่แหละ
นู่น อุ้ยโซซี่กินอะไรอ่ะวันนี้
ไปให้นี่มาร้องไป
นี่
นี่มาร้องเร็ว
แม่ฉันป้อนน้ำพริกอยู่เนี่ย
คนต่อไปนี่
อุ้ยอุ้ยอย่าให้นาบิกินเร็ว
แม่ป้อนน้ำพริกหน่อยเถอะ
5,000 บ้านแล้วตัวเนี้ย
ป้อนน้ำพริกกันร้องเพลงไหม
ถูกต้อง คือ 5,000 บ้านแล้วยังแค่ 330,000 เองอะ
แม่บิ๊กมาแล้วแม่พี่ขอกินหน่อย
ถ้าเกิดปกติ70 บาทมันต้อง 350,000 เนาะ 75 35
เอา
นี่กินน้ำอันนี้ไหม
วันทูที่
กินน้ำอันนี้
บ้านผีอันนั้นเอาไว้
มาสิ
บ้านผีสิง
เอาละแม่เยอะๆนะ
บ้านบีดิ่งจับเจ้าดิ่งมาดาลามาจับเจ้าตายมาดาลาดจับแม่มดมาดึงดึงจับดิ้งดือมาจับได้เดียวจับ
แมวเหมียว
มาเด้นระบำจับมาบำมาแบบดิ้ง
หนึ่งเด้อหนึ่งเด้อหนึ่งเด้อ
หนึ่งเด้อ
หนึ่งเด้อหนึ่งเด้อ
หนึ่งเด้อหนึ่งเด้อ
พี่หนึ่งเด้อหรือยังหรือยัง พี่หนึ่งเด้อหรือยัง
70บาท บ่าวนี่อยู่ใน
บ่าวนี่อยู่ไหน
บ่าวนี่อยู่ไหน
อยู่ไหนบ่าวนี่อยู่ไหน
อยู่นี่
จ้ะ
อยู่นี่
ร้องดิอยู่นี่
นี่จ้ะ
อ่ะ
เอาใหม่เต็มเพลงวัน
ทุกจะไม่ได้ลาไปไม่ตดนะ ดาวัดดี
บ่าวนี่
บ่าวนี่ เอาไหมเอาไหม
โซไปร้องเร็วโซ
วัน วัน
บ่าวนี่อยู่ไหนอยู่นี่จ้ะ อยู่นี่จ้ะ
เออ
ลูกจะไปจะดีไปลูกจะไปจะดีไป
เออ
บีตาลูลูลูลาลูลา
เย้ โตแล้วบางวันนะไป10
ช่วงนี้นักร้องเยอะ
โตแล้วรางวัล
ดาว10 ดาว
โมเน่
10 ดาว
วันนี้ต้องร้องแบบนี้อยู่ไหนก่อนนะวันจูจี
ตา ตาโม
บ่าว
บ่าวนี่อยู่ไหนบ่าวนี่อยู่ไหน อยู่นั่นจ้ะ
อยู่
อยู่นั่นจ้า
อยู่นั่นจู
สุข
อยู่นั่นดิ
จ้า
ลูลาลูดีลูลาลูดีลูลูลา
อ่ะ
ลูลาลู
อ่ะ
ลาลีลา
ลูลาลูลูลีลาโลด
บาวนู่นบาวนู่น
เก่งมาก
เพราะมาก
แม่เอาไม้จะเทให้
ๆเอาค่ะ
อาเท แล้วแบบเอาช้อนมาตัก
ระหว่างฟังเพลงเพลินๆเมื่อกี้นะครับ
ลาลีลูลูลีลา
ใครกดไปก็ถือว่าแบบว่าได้ราคาพิเศษจริงๆนะฮะตอนนี้กล่องละ70 บาท
ใช่เขาบอกเวอร์ชันใหม่ new version ค่ะ
3 กล่องตอนนี้เหลือ189ใช่ไหม
สามอัน
ระวังหกนะ
เอา
ตอนนี้3 กล่องเท่าไหร่แล้ว
กินได้ค่ะกินได้เหมือนกัน
เอาดอนเล็กเล็ก
ช้อนเล็ก
ช้อนเล็กๆเราแล้วมันเรื่องมากอ่ะอิงมันมีไอ้นู่นมันเดียวไอ้นี่มันมีไอ้นี่มันเดียวไอ้นู่น
แล้ว
เอา
อุ๊ยไหนดูคูปองก่อน
เช็คคูปองก่อนนะแต่แม่จะเป็นตะกร้าแล้วตอนนี้ 5,000 บ้านแล้วขอบคุณ
คูปองคูปองคูปอง
จะได้โทรหาไอ้ติ๊ก
8,000คน ใน TikTok
ยังมีอยู่นิดนึงค่ะยังเหลืออยู่
178 178 59 บาทต่อกล่อง อ้าว เมื่อกี้ผมบอกว่า60 บาทไม่มีใครได้ถูกเท่านี้แต่ตอนนี้มีแล้วเหลือ59
มัน
บาท
คูปอง2 ทุ่ม
อ๋อ2 ทุ่ม2 ทุ่ม
คูปอง2 ทุ่ม
แป๊บเดียว ไม่ถึง5 นาทีแน่นอน
คุณนะ
2 ทุ่มมาเหลือ59 บาท
คูปอง
โอ้โหจะลดมากกว่านี้หน่อยก็ไม่ได้
ไม่ได้
ซื้อแล้วเรียบร้อยแม่
อะไรค่อยๆกินผัดกัน
มีคนกดได้50นะครับตอนนี้ซื้อ3 กล่องซื้อ3
กดได้ 50
กล่อง4กล่องไปเลย
ฮอตไม่ไหวฮอตไม่ไหว
มาเลยมาเลย2 ทุ่มมาพอดี
เอาดีๆเอาดีๆ
เซอร์ไพรส์ครับคุณแม่
เอาอีกเอาอีก
ทุกคนยอดขึ้นเร็วมากยอดบ้านอะ
59 ก็ดีโอ้โห แล้วนี่นะครับที่ทุกคนเห็น50
แต่ยอดเงินอะ
59 บาทคือถาดใหญ่ๆอย่างนี้เลยนะถาดเท่ากับเค้ก1
59 บาท
ปอนด์นะครับ นี่ถาดใหญ่ๆอย่างนี้แพ็คอย่างดีซีลอย่างดี
ใครมีเด็กมีไรได้กินกันฉ่ำๆแน่นอนค่ะอันเนี้ยจริงๆราดนมยิ่งอร่อยนะคะมีหลายหน้าให้เลือกเจ้าดังนครสวรรค์นะคะแมสมากอร่อยมากอ่านรีวิวในตะกร้าได้เลยแล้วเราขายมาหลายรอบแล้วไม่เคยถูกขนาดนี้
เก็บได้10 วันครับ ใช่ปกติก็คือ85เต็มที่ละ วันนี้คืออะไรก็ไม่รู้
สองช้อนนะ
ฟ้าดินลงโทษ
ตอนนี้เจ้าของแบรนด์เขาต้องพูดว่าขอร้องแล้วค่ะ
ลงโทษร้านนะ ร้องขอชีวิต
ไม่คือเราขอด้วยแหละเราบอกว่าอันนี้เป็นไลฟ์สุดท้ายของเราแล้ว
ใช่
เดี๋ยวเราจะไม่ได้มาไลฟ์ขายของแล้วในเดือนนี้ต้องมาอีกทีปลายเดือนแล้วครับจะไปเที่ยวแล้ว
ให้พี่น้องกันค่ะให้พี่น้องกันค่ะพี่น้องให้พี่น้องไหนคะ ขอน้องโซสิลูก
ขอค่ะขอค่ะได้ไหม
นะ แม่กำลังขอน้องให้อยู่เพราะว่าน้องเขาเป็นเด็กดีแต่ดูแม่นะโซครับขอแม่1 ชิ้นค่ะขอช้อนค่ะเห็นไหม
อุ้ยเก่งแบ่งกันพี่น้องแบ่งกัน
เห็นไหมเขาไม่ได้ร้องไง เห็นไหมเก่งมากเห็นไหม
เก่งคร
ชื่นใจหัวใจชื่นใจที่สุดในโลก
ับ ชื่นใจครับ
เพราะว่าเป็นเด็กดี
จริงราคาดีจริงค่ะตอนนี้กดได้เลยคูปอง2 ทุ่มมาแล้วนะ
ทุกคน
ไม่ซื้อตอนนี้ก็ไม่รู้ว่าจะซื้อตอนไหนแล้วนะครับถ้าเกิดแบบว่า
คือขนลุกแล้วตอนเนี้ย
ราคาแบบขนาดนี้ซื้อได้ไม่ผิดแน่นอน
59 บาทอ่ะ จาก85นะคะทุกคน
ไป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 